แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจังหวัดที่ขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถาน รวม สิบสอง จังหวัดนะคะ อัปเดตข้อมูลล่าสุดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงมหาดไทย ศบค มท นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ไปที่จังหวัดแรกนะคะ จังหวัดชัยนาท ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา นนทบุรี ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา นครปฐม ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา สมุทรสาคร ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา สุราษฎร์ธานีนะคะ ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ตรัง ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สามนาฬิกา ยะลา ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา สงขลา ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะคะ บึงกาฬ ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา นครนายก ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ปทุมธานี ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา สมุทรปราการ ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะคะ เงื่อนไขของแต่ละจังหวัดตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ อัปเดตล่าสุดจังหวัดที่ขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากเคหสถาน อัปเดตล่าสุดนะคะ ยี่สิบแปด เมษายน สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที